สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รับชมกันด้วยนะครับ เมื่อคู่ต่อสู้ครับ ยั่วโมโหผิดคนนะฮะนี่คือสังเวียนแห่งความพินาศครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะรวมคลิปนะครับ ค่ำคืนนี้ฮะค่ำคืนที่โลกทั้งใบต้องจารึกครับเพราะชายผู้นักชกคนนี้ครับนักชกผู้บ้าบินจากแดนไกลครับเขาไม่ได้มาเพื่อแค่สู้ฮะแต่มาเพื่อยั่วยวนท้าทายและหยามเกียรติของบัวขาวนะท่านผู้ชมโอ้โหว่าอย่างนั้นนะท่านผู้ชม เขาจะรู้หรือเปล่าครับเพราะว่าตรงหน้าของเขาครับคือสัตว์ผู้นักล่าผู้หิวโหยครับนี่ฮะบัวขาวบัญชาเมฆของเราครับมาสุดยอดฮะเดี๋ยวดูฮะท่านผู้ชม นี่ไม่ใช่บัวขาวคนเดิมครับนี่คือปีศาจในคราบนักมวยไทยฮะโอ้โหว่าอย่างนั้นนะผมเสียงเวทีดังก้องครับสะท้อนทุกจังหวะลมหายใจครับบัวขาวยืนจ้องคู่ต่อสู้ด้วยดวงตาที่เปลี่ยนไปฮะไม่ใช่แววตาของนักสู้ผู้สุขุมแต่มันคือแววตาของนักล่าที่กำลังจะเดือดพล่านครับโอ้โหเมื่อคู่ต่อสู้ของเขาครับมาล้อเลียนท่าบัวขาวไหว้ครูนะมาคู่ต่อสู้ ยังยียวนหัวเราะเย้ยหยันกับ เริ่มถอยหลังครับมานี่ฮะดูท่านผู้ชม เพราะเขาจะสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่กำลังพุ่งมาเหมือนพายุคลั่งนะโอ้โหต้องนี่ฮะโอ้โหดูนะครับท่านผู้ชม มาเดี๋ยวมาดูเกมมันชกครับท่านผู้ชม
아닙니다.
นี่ครับระหว่างบัวขาวกับตีโม่นะฮะ ในระหว่างบัวขาวไหว้ครูฮะมานี่ฮะ
여유 있는 모습을 보여주고 있습 니
예, 그 렇습
มี
다.
니 다.
ล้อเลียนล้อเล่นกับบัวขาวโอ้โห
상대 선 수에게 지금 화살을 쏘는
네.
มา
행위를 하고 있습 니다.
หรือแกไม่รู้จะอยู่ยังไงครับมาแกไม่รู้จะทำอะไรหรือเปล่าครับนี่ครับสับศอกใส่โชว์เลยครับว่าอย่างนั้นนะ
쏜 화 살을 맞서 서 활꿈으 로 부러뜨 리겠다는 지금
네.
표현을 하고 있습니 다.
มาดูครับท่านผู้ชม
예.
아주 재미 있는 그 런
นี่ตีโม่บอกว่าไหว้
예.
모습을 보여 주고 있는 부아까 옵니다.
ไปโอ้โห มียกมือให้ครับ
어 떠한 공격을 하더라 도
บัวขาวไม่สนใจฮะเดี๋ยวมาดูเกมมาชกครับ
그 자리에 서서 못
คู่นี้ชกกันสามยกนะท่านผู้ชมเตะซ้ายทักทายบัวขาวเตะขวาตาม
자, 띠모와 부아 까워
안 좋습니 다.
มาครับ โอ้โห
훅이 상당히 날카로운 데요.
อุ้ยตีโม่
네,
아, 발 끝으로 밀고 들어가 서 에게 거리를 안 주 는.
กระโดดต่อยขวามาเตะขวาตามไปหนึ่งแข้งครับท่านผู้ชม นี่ครับอุ้ยเตะขวาครับมาจังหวะสวยฮะอุ้ยจะเล่นการคอบัวขาวครับโอ้โหจังหวะนี้ฮะ
어렵습니다.
예, 그렇습니 다.
บัวขาวแข้งซ้ายคืนครับตีโม่คืนซ้ายเหมือนกันฮะโอ้มาสิครับเตะซ้ายโอ้โหซ้ายหน้าขาท่านผู้ชม
자, 몸 통 다시 맞받아치 는 띠모. 지 금 상대 선 수의 상당히 아프 겠는데요.
เหนือหัวเข่าครับเตะซ้ายจับได้เตะเตะ
예.
치기 몸 통
ซ้ายคืนขวาตามครับบัวขาวโอ้โหนี่ฮะ
자,부아 까워.
สมัยนั้นยังสดยังห้าวนะบัวขาวอู้จังหวะตวัดก้านคอครับยังไม่ถึง
디모 선수의 펀 칭이 나와 야
네.
นะจังหวะนี้ฮะท่านผู้ชม
자, 왼손 오 른손 맞받아치 기
มาอุเตะกวาดล่างลงไปนอนอยู่ข้างล่างครับตีโม่โอ้โห
네.
ลุกขึ้นมาครับอยากจะขอใหม่ฮะมา
아주 여유 있 는 모습의 부아 까웁니다.
บัวขาวเตะขวาอีกหนึ่งดอกครับเตะขวาอีกสองดอกอุ้ยฮุกซ้ายตามครับบัวขาวสวยฮะอุ้ยออกจังหวะเป็น
차기 왼 손.
부아 까오 선 수 는 예.
ชุดนะท่านผู้ชม หมดยกที่หนึ่งครับมาตัดมาดู
일 라운드 가 종료가 됐습니다.
สั้นๆเลยนะครับ
뭐 창과 창이 서로 엉키는 그런 상황이 될 텐데 요.
เน้นๆนะท่านผู้ชมนี่ครับในจังหวะให้น้ำนะบัวขาวก็ไม่พัก
벌써부 터 참
위 에서는 세 계 연합 팀 선 수 들, 아, 부아까오 선
นะท่านผู้ชม มาแกเต้นครับนี่ฮะ โอ้โหเป็นไงครับความ
부아까오 선수 아 주
팬 서 비스에 서 아주
ฟิตฮะให้พักไม่พักครับมานี่ฮะดูฮะ entertain คนดู
쉬는 시 간에도 불구하 고
그 스 타 플레이 어로서 의 그
น่าดูครับบัวขาว สุดยอดครับขวัญใจ
멤버 십도 갖
예.
ชาวญี่ปุ่นก็ว่าได้ครับบัวขาวของเรานะสร้างชื่อเสียงให้กับศิลปะแม่ไม้มวยไทยดังไปก้องโลกครับท่านผู้ชมมาต่อเกมยกที่สองอุ้ยจังหวะนี่ฮะฮุกซ้ายลำตัวของ
추고 있는 모습인데 요. 네, 자, 이 라운드가 시작이 됐습니 다. 왼쪽에 부아까오, 오른 쪽에 띠모. 자, 먼저 몸통.
ตีโม่เขานะโอ้โหจังหวะนี้ครับแหม่บัวขาวยังไม่เป็นอะไรครับเตะซ้ายคืนครับโอ้โหมาสิครับมาเตะซ้ายหนึ่งดอกเตะโม่
자,왼 손으로. 네. 아주 절묘한 기술이 들어갔습니다. 자, 로킥 갑니다.
บัวขาวคืนด้วยแข้งซ้ายเหมือนกันครับ
뒷 모습이 거 의 완 전히 역삼각 형이네요.
มาเตะขวาตามเตะนี่เบิ้ลสองแข้งครับโอ้โห
자, 하이킥, 다시 로킥 이어 집니다.
ตีโม่คืนแข้งซ้ายครับจังหวะถีบสกัดของบัวขาวมา ล้มออกไปฮะท่านผู้ชมเตะขวาเตะซ้ายครับโทษทีครับมาซ้ายเบิ้ลแข้งฮะสองแข้งฮะ
이 띠모 선수의 공격은 모두 피하고 있는 뿌아까오. 자, 섣불리
จังหวะกระโดดเข้ามาฮุกซ้ายลำตัวอีกแล้วครับมาของตีโม่ฮะมาก็หวังผลนะเหมือนกันนะท่านผู้ชม
왼손 훅이 아주 좋습니다.
แต่มันไม่ได้ผลนะนี่อยู่จังหวะสับศอกขวาใส่บัวขาวครับเตะซ้ายคืนครับบัวขาวโอ้โห
그런 느낌이에요.
มา จะชักมีดออกมาเล่นกับ
전혀 미동도 안 하고 있습니다.
บัวขาวนะบัวขาวเตะแข้งขวาคืนครับเต็มแผ่นหลังครับดอกนี้ท่านผู้ชม
분명히 충격이 갔을 텐데요.
มาที่ครับกระโดดเข้ามาอุ้ยสับศอกขวาคืนครับนี่แน่เตะขวาเตะขวาขึ้นกันคอครับบัวขาว
선수들의 그 신체적인 조건도
จังหวะการคอยังไม่ถึงครับนี่ครับเตะอ้วตูครับอู้จังหวะบันคอครับอู้ยดูท่านผู้ชมมาบัวขาวกะจะบันศีรษะครับดูครับเตะให้
예, 그렇습니다. 아,
อุ้ย
위험했습니다. 큰일 날 뻔했습니다.
โหดจริงๆครับบัวขาวดูฮะมานี่ครับอู้จังหวะจิ้มซ้ายลำตัวครับท่านผู้ชมเสียบเข่าขวาตามครับ
동작으로 지금 복수를 하고 있네요.
นี่ต่อยขวาตรงครับอุ้ย
왼손 훅을 많이 허용을 했거든요.
จังหวะขวาตรงฮุกซ้ายลำตัวต่อยขวาตรงหนึ่งดอกครับอุ้ยสับศอกขวาครับจังหวะนี้ครับอุ้ยหน้าสะบัดครับท่านผู้ชมอุ้ยเอาไปเล่นศอกกับบัวขาวก่อนครับตีโม่มา
링 쪽으로 지금 몰려있는,
นี่ครับต้องรับอุ้ยเตะขวาก้านคอดอกนี้ท่านผู้
링 쪽으로 지금 몰려있는
ชมไปยังโอ้โห เซครับท่านผู้ชมโอ้ยโอ้โหดูครับเต็มเต็มคอครับท่านผู้ชมอุ้ยแกยังยืนได้ครับท่านผู้ชมยังไม่นอนครับยังไม่ง่วงฮะยังไม่โดนอะไรว่าอย่างนั้นนะมา อุ้ยแกยืนมา
상당 적중됐습니다.
รับสภาพครับตอนนี้อุ้ยฮุกซ้ายหนึ่งทีครับบัวขาวสวยฮะโอ้โห
예, 맞잡은 상태에서의 무릎 공격을 상당히 싫어하는 것으로 알려져 있습니다.
จังหวะเข้า กอดครับจังหวะ นี่ครับฮุกซ้ายลำ ตัว อุ้มลงไปทิ้งเลยกลางเวทีครับมา
거리를 벌려도 문제고
โอ้โห ลุก
붙어도 문제고.
예, 그렇습니다.
ตูดหนักนะครับตีโม่โอ้ยโดนอัดไปเยอะครับท่านผู้ชมดูครับจังหวะโอ้โหจังหวะภาพนี้ครับมา
네, 굉장히 위험했습니다. 지금 이겼거든요. 지금 하이킥이 적중이 됐습니다.
ไม่ล่วงครับโอ้โหเต็มคอนะโอ้โหสุด ยอดนะบัวขาว
아, 그리고 다시 여유를 보이고 있는
예,
นี่ครับแกก็มาเล่นอีกนะครับโอ้โหต่อกันยกที่สามยกสุดท้ายท่านผู้ชม
수가 있겠거든요.
ดูความห้าวของบัวขาวสมัยก่อนครับจังหวะฮุกซ้ายเตะขวาขึ้นก้านคอครับโอ้โหจังหวะนี้ครับโอ้โห โอ้ยืนงง ท่านผู้ชมโอ้โหจะพูดอะไรดีครับมาดูความโหดจริงๆนะเตะขวาหนึ่งทีครับโอ้ยบัวขาว นี่ฮุกซ้ายเตะขวาตามเตะขวาหนึ่งทีครับโอ้โห
강력한 로우 들어가고
ดูฮะ
중심을 잃고 있는 띠모입니다.
มา เป็นมาเป็นพายุครับตอนนี้เสียบเข่าขวาครับโอ้โหตีโมเป่าปากครับตอนนี้หน้าแย้มนะครับเสียบเข่าขวาหนึ่งทีครับโอ้ยดมมาสับศอกขวาครับดอกนี้โอ้โห เรียบร้อยครับท่านผู้ชมมานี่ครับโอ้โหเต็มเต็มหน้าครับท่านผู้ชมจะยืนอยู่ยังไงครับไม่ได้กินหินกินปูนครับมา
정신을 잃었습니다.
โอ้ย
아, 정타로 지금 팔꿈치가 제대로
โอ้โห แกพยายามจะลุกขึ้นมากรรมการบอกพอแล้วครับไอ้หนูพอไม่ต้องลุกครับเดี๋ยวเจ็บหนักกว่านี้ครับว่าอย่างนั้นโอ้โห นี่ครับบัวขาวสร้างชื่อเสียงให้กับศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเรานะฮะแล้วก็หลังจากนั้นครับ ในปี สองพันสิบสี่ ครับแล้วก็เจอกับเวยเชานะครับนี่ครับนักชกชาวจีนนะท่านผู้ชม มาดูครับท่านผู้ชม ลีลามันยั่วยวนกวนเหลือเกินครับโอ้โหมีไงครับหักธนูตีเข่าตามด้วยซ้ำครับมาโอ้โหมาดูเกมมันชกครับท่านผู้ชมจะเป็นยังไงครับแม่ไปยั่วยวนบัวขาวก่อนขึ้นชกนะฮะ โอ้ยนี่ไอ้เครื่องจักรสังหารนะครับต้องจำชื่อนี้ไว้ดีถีบยอดหน้าไปหนึ่งทีครับทักทายเตะขวาตรงนี้ครับเตะขวาตามครับมาขึ้นเคลียร์ขาครับโอ้มาจังหวะกระชากรวมออกไปครับ อุ้ยนักมวยจีนนะท่านผู้ชมอุ้ยนี่ครับเตะซ้ายขึ้นก้านคอครับโอ้โหระยะประชิดนะครับท่านผู้ชมเสียบเข่าซ้ายตามหนึ่งทีโอ้โหดอกนี้สวยเสียบเข่าขวาโอ้ยเข่าซ้ายโทษทีครับมาแกสู้นะนักมวยจีนฮะจังหวะออกมาครับเตะหลุดครับนี่ครับโอ้โหกวาดล่างลงไปนอนอยู่ข้างล่างครับมาขานขึ้นมาครับคานขึ้นมารับแข้งรับมาต่อครับท่านผู้ชมดูฮะเตะซ้ายเตะซ้ายครับอ่าบัวขาวจับได้ครับท่านผู้ชม นี่ครับกระโดดเข่าร้อยแข้งโอ้โหเต็มเต็มเข่าขวาโอ้จังหวะออกหมัดครับโอ้ยนี่ครับฮุกซ้ายของบัวขาวมาแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ครับท่านผู้ชมรอดักอยู่แล้วครับ จับได้นี่ครับโอ้โหจระเข้ฟาดหางครับจระเข้ฟาดหางสองครั้งโอ้โหท่านผู้ชม เป็นไงฮะมานี่ฮะโอ้โหเตะซ้ายเข้าหน้าครับดอกนี้ครับโอ้ยเข้าเต็มแก้มท่านผู้ชมโอ้ยลูบหน้าปัดจมูกครับมาโดนเกือบโดนแข้งที่สองครับจังหวะเบิ้ลแข้งโอ้โหจังหวะนี้ครับมาเกือบโดนครับจะวิ่งเข้าไปหาก็เกือบโดนอีกแล้วครับมาโอ้โหชกไม่ได้ ไม่ได้ช่วยได้ตลอดนะครับว่าอย่างนั้นนะมาแกก็เดินเข้ามาหาครับจังหวะเตะซ้ายหลุดอีกแล้วครับมา เริ่มหลางไม่ดีครับแต่โอ้ยเตะซ้ายตรงนี้ครับนี่ครับโอ้ยศอกกลับครับท่านผู้ชมศอกกลับก็มาครับบัวขาวตีครับเตะขวาขึ้นอีกทีครับกระโดดโอ้โหดูครับแกเตะยอดหน้านะครับโอ้ยเตะโอ้โห เตะยอดหน้าอย่างเดียวขาวดูก็จิ้มเข่าขวาตรงนี้โอ้ยเป่าปากโอ้สับศอกขวามีเซครับโอ้โหจังหวะนี้ครับท่านผู้ชมโอ้โหไม่ยอมนอนครับโอ้โหแกดิ้นพานจะมาสู้ต่อครับนี่เตะซ้ายครับโอ้โหนักมวยจีนนี่อึดจริงๆนะท่านผู้ชมดูฮะโอ้โหจังหวะสับศอกอีกแล้วครับโอ้โหไปยังเข้าไปโอ้โหท่านผู้ชมเซครับอุ้ย โอ้โหดูฮะโอ้เตะซ้ายหนึ่งทีครับเข้ายอดหน้าครับต่อยขวาหนึ่งทีล่วงโอ้โหท่านผู้ชมล้มทั้งยืนครับต่อยขวาดอกนี้ครับโอ้โหจังหวะตามของบัวขาวนะเป็นชุดฮะโอ้ย คู่ต่อสู้นี่ไม่มีโอกาสได้คิดครับว่าจะเอาอะไรมาสู้กับบัวขาวครับโอ้โหจะไปยืนอยู่เฉยๆโดนบัวขาวอย่างเดียวครับนี่ฮะไอ้เครื่องจักรสังหารครับโอ้แกลุกขึ้นมาอีกครับท่านผู้ชมดูฮะมาลุกขึ้นมารับแข้งรับศอกรับหมัดของบัวขาวอีกครับดูจังหวะออกหมัดสวยฮะเตะซ้ายก้านคอโอ้โหจังหวะนี้ครับไม่ต้องพูดถึงครับมาโอ้โหปิดสวิตช์ครับไปยังกาว กลางเวทีครับโอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหดูฮะความโหดของแกครับบัวขาวบอกแล้วอย่าไปยั่วยวน ก่อนขึ้นชกครับมามันจะมีปมครับท่านผู้ชมมา อืม ของมันแรงครับอย่าไปสาดน้ำมันใส่โอ้โหสุดมันครับบัวขาวเก็บคู่ต่อสู้มาสองครับหลังจากนั้นไม่พอนะครับขอต่ออีกครับมาให้ชมอีกต่อครับปีสองพันสิบเก้าครับนี่ครับชกในประเทศกัมพูชานะบัวขาว นี่มาดูลีลาการคู่ชกของบัวขาวเป็นไงครับนี่ครับโอ้โหโยกซ้ายโยกขวาหลบธนูบัวขาวนะท่านผู้ชมเป็นไงฮะเออนี่ครับมาโอ้มานี่ กระโดดติดชึ่งติดชึ่งรอครับบัวขาวมายึกหน้าบอกมามาดูเกมมาชกท่านผู้ชมมา คู่นี้จะมันนะท่านผู้ชม เดินเข้าหาครับไอ้เครื่องจักรสังหารครับโอ้ต่อยขวามาหาบัวขาวจังหวะนี้ครับไปยังครับโอ้โหไม่โดนเต็มเต็มครับบัวขาวคืนด้วยหมัดขวาเหมือนกันนะท่านผู้ชมโอ้ยมากระโดดเข่าลอยครับบัวขาวอุ้ยระวังฮะมาสูงสูงใหญ่อย่างงี้อันตรายฮะอุ้ยจังหวะต่อยขวาบัวขาวคืนฮะผลักออกมาผลักโอ้ยหงายพึ่ง พิงเชือกฮะเตะขวาตามครับบัวขาวสวยมา เดินนี่ครับสาดแข้งขวาดักฮุกซ้ายไม่ถึงครับจังหวะนี้ฮะ ทีมเขาโอ้ยจังหวะต่อยขวาครับโอ้โห ล้มไปตามหมัดท่านผู้ชมมา
សង្វៀនបាទ មានន័យថា លោកអាជ្ញា កដាលបាទដោយ លោកបាទ តូនី
นี่อุ้ยจังหวะต่อยขวาคืนครับ อุ้ย มาเตะขวาอีกหนึ่งทีโอ้โหมาสิครับ
ឥឡូវនេះគឺ សម្រាប់បាទ គូបាទពូ កៅ
นี่ครับเตะขวาคือการขอจังหวะนี้ครับโอ้ยฟ้าผ่าอีกแล้วครับโอ้ยสามคู่ครับผ่าหมดทั้งสามคู่ท่านผู้ชมอ่าไปนี่ฝนได้จริงๆครับ ผ่าเพิ่มครับตอนนี้กลางวงเวทีครับลงฟ้าแตกกระจายโอ้โหว่าอย่างนั้นนะโอ้ยรับแข้งบัวขาวไปเต็มข้อครับดูครับ ฟันยงฟันยางที่แทบคายออกมาท่านผู้ชมของเก่าแทบไม่เอาแล้วครับโอ้โห พอครับกรรมการบอกพอแล้วครับนับอีกแล้วครับกรรมการอุ้ย
ជើង
กรรมการบอกยังไม่พอครับมาแกลุกขึ้นมาครับแหมโมโหกรรมการเหมือนกันให้ลุกขึ้นมาทำไมครับโอ้โห บัวขาวตามครับท่านผู้ชมนี่ฮะอุจังหวะออกหมัดครับมาโอ้โหแม่
បាទរបស់ បាទ Grace ងេ មី
นี่ฮะโอ้ยนึกว่านอนหลับไปแล้วจะลุกขึ้นมาครับกรรมการไปปลุกลุกขึ้นมาครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมโอ้โหโดนซ้ายครับอุ้ยจะนอนตั้งแต่นับแรกแล้วกรรมการไปปลุกมาทำไมครับอุ้ยจังหวะนี้ครับอือดูฮะ
តែ
โอ้โห เรียบร้อยครับอือฟ้าผ่าครับผ่าจริงๆครับ สวิตช์ดับหมดสามคู่ครับท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โห โอ้ยไปยั่วยวนกวนบัวขาวตอนไหว้ครูนะ โอ้ยแกลุกขึ้นมาจะต่อยอีกหรือเปล่าครับบอกไม่เอาแล้วครับเดินเข้ามุมแล้วไม่โอ้โหไม่เอาจริงๆครับสุดมันครับจริงๆครับท่านผู้ชม และนี่แหละครับคือบทเรียนราคาแพงของของคนที่กล้าหยามศักดิ์ศรีบัวขาวนะท่านผู้ชม ในที่สุดครับเสียงระฆังก็ดังหมดทั้งสามคู่นะพร้อมกับร่างของคู่ต่อสู้ที่แน่นิ่งอยู่บนผืนผ้าใบครับท่านผู้ชม โอ้โหเป็นไงครับนี่แหละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเราครับ พลังของเสือดำบัวขาวของเราครับที่เมื่อระเบิดออกมาแล้วครับไม่มีใครยืนอยู่ตรงหน้าได้ครับโอ้โหว่าอย่างนั้นนะท่านผู้ชมคนดูทั้งสนามปรบมือกันสนั่นเวทีหมดเลยท่านผู้ชม ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมศึกเดือดครั้งนี้ครับถ้าคุณมันถ้าคุณลุ้นจนตัวเก่งครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้นะเพื่อไม่พลาดไฟเดือดต่อไปฮะที่จะทำให้คุณรู้ว่าในโลกนี้ครับมีแค่สองแบบคนที่โดนบัวขาวสอนครับกับคนที่ยังไม่โดนบัวขาวสอนฮะ